สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะมาทำคลิปบอกว่า ใครที่อยากจะขับรถ ใครที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่อยากจะขับรถ มีใบขับขี่ที่เมืองไทยแล้วนะคะ มีใบขับขี่ที่เมืองไทยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ ถ้าคุณมาอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ได้ยังไม่นานเนี่ย ยังไม่ถึงปีเนี่ย คุณสามารถเอาใบขับขี่จากเมืองไทยนะคะ ไปยื่นที่การขนส่งได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะออกใบขับขี่ให้คุณ ใบขับขี่ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลย ไม่ว่าคุณจะมีทั้งใบขับขี่รถยนต์ หรือใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ คุณก็เอาไปทำเรื่องยื่นได้เลย แล้วเขาก็จะออก ถ้าคุณมีทั้งสองใบนะคะ มีทั้งใบขับขี่รถยนต์และใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ เขาก็จะออกให้คุณเลย คุณก็สามารถขับขี่รถยนต์ในสวิตเซอร์แลนด์ได้เลย ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปคลิปอื่นๆนะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าขับรถยนต์ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยน่ากลัวไหมนะคะ มันไม่ยากอย่างที่คิด ติดตามชม ติดตามรับชม <coughs> คลิปต่อไปได้นะคะ ว่าจะเอาอะไรมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ